ต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคน ตั้งใจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้น้อมใจตามเสียงของหลวงพ่อไปทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายๆนะจ๊ะ หลับตาของเราเบาๆ หลับพอสบายๆ คล้ายๆกับเรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากดลูกในตา หลับพอสบายๆนะจ๊ะทุกๆคน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ขยับกันให้ดีนะจ๊ะทุกๆคน กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก ความสบายนี่เป็นหัวใจ ของการปฏิบัติธรรมทีเดียว สติกับสบายจะต้องไปคู่กัน ไม่ว่า เราจะปฏิบัติธรรม ด้วยวิธีการอย่างไรก็ตาม จะปฏิบัติแบบไหนก็ตาม หลักก็มีอยู่ว่าจะต้องให้สติกับสบาย ไปคู่กัน อย่าให้แยกจากกัน สองอย่างนี้จำไว้ให้ดีนะจ๊ะ สติจะต้องระลึกนึกถึง สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่าน แนะนำสั่งสอน ถ้าของหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านก็แนะให้ กำหนดบริกรรมนิมิต เป็นดวงใสกับบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่เผลอ จากบริกรรมทั้งสอง อย่างนี้เรียกว่ามีสติ แต่วิธีการกำหนดสตินั้นต้องทำอย่างสบายๆ นี่สำคัญนะจ๊ะ อย่าฟังผ่านกันนะ สติกับสบาย ทั้งสองจะต้องไปคู่กัน ตลอด เส้นทางตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งถึงที่หมายปลายทางทีเดียว ถ้าไปด้วยกันเมื่อไหร่ จะทำให้ ใจของเราหยุดนิ่งได้ง่าย ถ้าไปคู่กันเมื่อไหร่ จะทำให้ใจเราหยุดนิ่งได้ง่าย และหลังจากใจหยุดแล้วก็จะเข้าถึงดวงธรรมภายใน หลักก็มีอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสติกับสบายนี่จะต้อง ให้คู่กันอย่างสม่ำเสมอ ทำอารมณ์ของเราให้สม่ำเสมอ ด้วยใจที่ใส ใจที่เยือกเย็น อย่านั่งแบบ ขุ่นมัว เร่งร้อนเล่าร้อนอย่างนั้น หรือนั่งแบบฮึดฮัดอย่างนี้ก็ไม่ได้ผล จะต้องทำอารมณ์ให้สบายสบาย อารมณ์สบายนั้นของใครของมันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ สำหรับท่านที่มาใหม่ ให้ขยับเนื้อขยับตัวกันให้ดี โดยเฉพาะท่านั่งที่แนะไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นท่านั่งมาตรฐานของการปฏิบัติธรรม ซึ่ง หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านถอดแบบเอามาจาก ผู้รู้ภายใน ผู้รู้ก็คือพระธรรมกายภายในนั่นเอง พระธรรมกายภายในท่านเป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมทั้งหลายเนี่ย ท่านมีปกตินั่งอย่างนี้ คือนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย โดยเฉพาะนิ้วชี้ของมือข้างขวาสำคัญตรงนี้นะจ๊ะ จะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย และดึงฝ่ามือทั้งสองให้ชิดติดลำตัวได้กายจะตรงทีเดียว กายจะตั้งตรงทีเดียว มือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเนี่ย ชิดติด ลำตัวจะทำให้กายนี้ตรง นี่คือท่านั่งที่ มาตรฐานเป็นท่านั่งที่สมบูรณ์ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญถอดแบบออกมาจากพระธรรมกายในตัว เมื่อวันที่ท่านได้บรรลุธรรม แล้วก็แนะนำสั่งสอนสืบทอดกันมาจนกระทั่งบัดนี้ เป็นท่านั่ง ที่เราควรจะศึกษาเอาไว้ให้ดี แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆที่บ้านนะจ๊ะหลวงพ่อขอพูดเลยไปที่บ้าน เราจะนั่งท่าไหนก็ได้ ให้อยู่ในอิริยาบถที่สบาย จะนั่งพิงข้างฝาก็ได้ นั่งห้อยเท้า นั่งพับเพียบหรืออะไรกันแล้วแต่ ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายสบาย เราจะนั่งอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็กำหนดสติก็สบายไปคู่กัน แต่ว่าท่านั่งมาตรฐานนี้ต้องศึกษาเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายโดยเฉพาะนิ้วชี้มือขวาจะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางชิดติดกายติดลำตัวกายจะตรงเองขึ้นมา แล้วก็ให้ทำความรู้สึกให้มันสบายๆสำรวจตรวจตาดูมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราเกร็งไหม สังเกตดู ให้ตรวจตาดูให้ดี เมื่อร่างกายอยู่ในท่าที่ถูกส่วนแล้ว ต่อจากนี้ก็ปรับใจของเราให้มันสบายสบาย ใจจะสบายได้นะมีวิธีคิดในเรื่องสบายเนี่ยอยู่หลายวิธี อันที่จริงพระพุทธเจ้าท่าน แนะนำสั่งสอน มีอยู่ถึง10 วิธีทีเดียว เขาเรียกว่าอนุสติ10ตั้งแต่พุทธานุสติธัมมานุสติสังขานุสติอย่างนั้นเป็นต้น เรื่อยมาเลย คือถ้าใจคิดอย่างนั้นแล้วจะมีความรู้สึกว่ามันสบาย อารมณ์สบายปลอดโปร่ง นั่นเป็นวิธีการหนึ่ง บางท่านอาจจะนึกถึงธรรมชาติ ทำให้อารมณ์รู้สึกสบายปลอดโปร่ง มีอารมณ์ที่อยากจะนั่งทำภาวนาอยากจะทำใจให้หยุดให้นิ่ง อย่างนี้ก็มี แต่วิธีลัดที่สุดก็คือ ทำใจให้ว่างๆให้นิ่งๆให้เฉยๆ ทำตัวประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่มีพันธะผูกพันกับเรื่องใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว เรื่องธุรกิจการงาน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ทำเป็นเหมือนว่าเราอยู่คนเดียวในโลกจริงๆ มีเราอยู่คนเดียว หรือจะสมมุติตัวของเรานะอยู่ ในกลางอวกาศโล่งๆ ซึ่งจะทำให้เรานึกได้ง่าย ว่ามีตัวเราอยู่ในกลางอวกาศโล่งๆคนเดียวจริงๆ ไม่มีสรรพสัตว์สรรพสิ่งคนสัตว์สิ่งของไม่มี อย่างนี้เป็นทางลัด ทางลัดที่จะทำให้ใจเราปลอดโปร่งสบาย คำว่าสบายของหลวงพ่อในที่นี้ สบายเบื้องต้นก็คือเฉยๆ ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าอทุกขมสุขะ คือจะว่าสุขก็ไม่เชิงทุกข์ก็ไม่ใช่ มันอยู่ในสภาพที่เฉยๆอยู่ในเบื้องต้น ทำใจให้ว่างๆ ว่างเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ ให้มองเห็นโลกนี้ให้ว่างเปล่า ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีสิ่งของ ว่างหมดใจว่างๆนิ่งๆ นี่คือความหมายของคำว่าสบายของหลวงพ่อในเบื้องต้นนะจ๊ะ แล้วเราก็อาศัยจุดนี้แหละ จุดที่เรารักษาใจที่เป็นกลางๆ ว่างๆโล่งๆนิ่งๆเฉยๆ ถ้าเรารักษาอารมณ์นี้ให้สม่ำเสมอ ด้วยใจที่เยือกเย็น ไม่เร่งร้อน ไม่เร่งรีบ ประคองอารมณ์นี้ต่อไปเรื่อยๆ ในตำแหน่งที่ ใจเราตั้งมั่นแล้วรู้สึกว่าสบายปลอดโปร่ง มีความรู้สึกพึงพอใจกับอารมณ์ชนิดนี้ ความรู้สึกชนิดนี้ ไม่ช้า เราจะเข้าถึงจุดแห่งความสบายที่แท้จริง ซึ่ง จะมีความรู้สึกที่แตกต่าง จากคำว่าสบายในเบื้องต้นของหลวงพ่อ เพราะนั้นคำว่าสบายคำเดียวกัน แต่ปริมาณแห่งความสบายนั้นมันจะไม่เท่ากัน ตั้งแต่สบายในระดับมีปริมาณน้อย จนกระทั่งมีปริมาณเพิ่มพูนขึ้นนะจ๊ะ ดังนั้นตอนนี้เราแสวงหาอารมณ์สบายกันซะก่อน โดยการทำใจให้ว่างๆ นิ่งๆ โล่งๆ เฉยๆ เหมือนอยู่กลางอวกาศนะจ๊ะ ทุกๆคน อารมณ์สบายของเรา จะต้องทำให้มันบังเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลย ทำให้สบายๆเมื่ออารมณ์เราสบายและมีสติ เดี๋ยวเราคอยดูนะจ๊ะ สิ่งที่ เราเคยคิดว่ามันยาก มันจะกลายเป็นของง่ายสำหรับเรา ธรรมะเราเคยได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นของที่ลึกซึ้ง ยากต่อการเข้าถึง เราได้ยินได้ฟังมาว่า จะต้องใช้ความเพียรกันอย่างมากมายก่ายกองทีเดียว ทำความเพียรกันอย่างอุกฤษ ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างจากบ้านเรือนจากบ้านของเรา และถึงจะเข้าถึงนั่นคือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังกันมา แต่เดี๋ยวนี้นี่เราจับหลักกันได้แล้วเนี่ย เราจะได้ยินสิ่งที่แปลกออกไป นั่นก็คือ ธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้ง แต่ก็จะเข้าถึงได้อย่างง่ายๆด้วยวิธีการง่ายๆโดยการกำหนดสติกับสบาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูอานิสงส์แห่งความสบายนะจ๊ะ ที่เรารักษาความสบายกันทั้งวัน โดยเฉพาะในตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีอานิสงส์ใหญ่ คือเราจะเข้าถึงธรรมนั้นได้อย่างง่ายๆคำว่าธรรมะ แปลว่าความถูกต้องดีงาม แปลว่าความบริสุทธิ์ก็ได้แปลได้หลายอย่างทีเดียว ในพระไตรปิฎกมีผู้รวบรวมคำว่าธรรมะได้ถึง50คำทีเดียว แต่ส่วนใหญ่มักจะมาลงคำว่าธรรมะว่าเป็นความสะอาดเป็นความบริสุทธิ์ เป็นความถูกต้องดีงาม บางตอนในพระไตรปิฎกกล่าวถึงลักษณะทีเดียว ธรรมะนั้นมีลักษณะเป็นดวงกลมๆใสๆบางท่านได้กล่าวถึง ธรรมะ ก็คือธรรมกาย เป็นองค์พระใสๆใสเหมือนเพชรทีเดียวตั้งอยู่ภายใน กายของเรา เมื่อใจเรา สบายใจเราก็จะหยุดนิ่งได้อย่างง่าย พอหยุดนิ่งแล้วเราก็จะเข้าถึงธรรมอย่างนี้แหละ หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านค้นพบไปเจอกายดวงธรรมภายใน ซึ่งตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมเบื้องต้นนั้นจะเป็นดวงใสบริสุทธิ์ กลมรอบตัวอย่างเล็กขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน แล้วท่านก็ค้นพบ ว่าเมื่อใจหยุดนิ่งอย่างสบายๆที่กลางดวงธรรมนั้น ไม่ช้าก็จะเข้าถึงกายภายในต่างๆที่ซ้อนกันอยู่ ซ้อนกันเป็นชั้นๆเข้าไป กายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปพรหม ซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายอรูปพรหมซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม กายธรรม ซ้อนอยู่ในกลางกายอรูปพรหม ซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างนี้เข้าไปตามลำดับ กายทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมีอยู่แล้ว ภายใน ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆเข้าไป ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสร้างหรือสมมุติกันเกิดขึ้นมา ธรรมทั้งหลายเหล่านี้มีมาแต่เดิมแล้ว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เราสมมุติให้มันเกิดขึ้น เมื่อไหร่ เราทำใจของเราให้หยุดให้นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆและต่อเนื่อง เมื่อใจเราหยุดนิ่งเราก็จะเห็นอย่างนี้แหละเห็นไปเป็นชั้นๆซ้อนๆกันไป ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในโลก จะเป็นชาติไหนภาษาไหนมี คำพูดที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามมีความเป็นอยู่แตกต่างกัน แต่ภายในนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ จะซ้อนๆเข้าไปเป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆ ธรรมะทั้งหมดนี้มีอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไปทำให้มันมี เมื่อใจของเราหยุดไปถึงไหน มีความละเอียดเท่าเทียมกับสิ่งที่มีอยู่ภายในนั้นแล้ว เราก็จะเห็นสิ่งนั้นปรากฏขึ้น เช่น เมื่อใจเราหยุดนิ่ง ที่กลางกาย มีความละเอียดเท่ากับปฐมมรรคภายใน พอเราละเอียดเท่ากันเดี๋ยวเราก็เห็นดวงปฐมมรรคพุทธเกิดขึ้นเองในกลางนั้น เป็นดวงใสๆทีเดียว ใสเกินใส ใสเบื้องต้นใสเหมือนน้ำเหมือนกระจก เหมือนน้ำแข็งเหมือนเพชร และในที่สุดก็ใสเกินใส เกินกว่าความใสใดๆในโลกจะมาเทียบได้ ใสเกินใสทีเดียว มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเมื่อใจเรามองเห็นความใส ที่มันเกิดขึ้นภายใน อารมณ์โล่งโปร่งเบาสบายจะบังเกิดขึ้น ถ้าใจเราละเอียดมากกว่านี้เนี่ย คือหยุดนิ่งเฉยๆอยู่กลางดวงธรรมนี้เนี่ย เดี๋ยวใจก็จะแล่นเข้าไปสู่ภายในเอง ใจจะแล่นเข้าไปสู่ภายในเอง แล้วเราก็จะเห็น ธรรม ที่บังเกิดขึ้นมาใหม่ เช่นถ้าเข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียด ถ้าเรามีความละเอียดเท่ากับกายมนุษย์ละเอียด เราก็จะเห็นกายมนุษย์ละเอียดปรากฏเกิดขึ้นมา ลักษณะเหมือนกับตัวของเราทีเดียว ท่านหญิงก็เหมือนกับท่านหญิง ท่านชายก็เหมือนกับท่านชายเหมือนตัวเรา นั่งขัดสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ถ้าเรามีความละเอียด เท่ากับกายทิพย์ เราก็จะเห็นกายทิพย์บังเกิดขึ้นในกลางนั้น ถ้าเรามีความละเอียดเท่ากับกายรูปพรหม เราก็จะเห็นกายรูปพรหมบังเกิดขึ้น ถ้าเรามีความละเอียดเท่ากายอรูปพรหม เราก็จะเห็นกายอรูปพรหมบังเกิดขึ้น ถ้าเรามีความละเอียดเท่ากายธรรม เดี๋ยวเราก็จะเห็นกายธรรมบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะจ๊ะ มีเพียง ทำใจของเราให้หยุดให้นิ่งให้เฉยๆ อย่างสบายๆด้วยใจที่ใสที่เยือกเย็น ให้อารมณ์สม่ำเสมอ ต่อเนื่องกันไป ไม่ช้าเราก็จะเข้าถึงอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ มาฝึกใจให้หยุดนิ่งกัน ด้วย สติด้วยการกำหนดสติและสบายกันนะจ๊ะ ต่อจากนี้ไป